ถ่ายพอหอมปากหอมคอพี่น้องบ่ถ่ายก็ มันหนาวต้องฝนตก ช่วงนี้บ่ค่อยว่างเลยพี่น้อง ถ่ายไปก็กำลังใจมันน้อยนิดก็เลยขี้คร้านถ่ายสละละสละละ นานแล้วว่าสิมาก็เลยบ่ได้มาจนว่าเขาจะร่วงจะหล่นหมดแล้วพี่น้อง จักยากจักเวียกยังดอกหนาวพี่น้อง โอ้รูปมีหัวใจเลยเนาะมีรูปหัวใจเลยเริ่มต้นเต้นเลยค่ะพี่น้อง สวยสวยค่ะ สวยขยี้ใจค่ะว่าสิมาถ่ายจะโดดแล้วจนเราสิร่วงหมดแล้วค่ะแล้วจนว่าลืมพี่น้องจนว่าลืมดอกไม้ บ่ได้ถ่ายดอกไม้เลย บ่งามดอกพี่น้องแต่ว่าก็พอได้ชม พอได้ชมพอได้ชม พอได้ชมพอได้ชมพอได้ชื่นหูชื่นตาแต่ว่าสร้างแต่หมานี่แหละมาหา อาหารแมวก็มากันทงกันหมดวันนี้ไหม เห็นอย่างนี้ก็สวยอยู่นะ <laughs> อย่างนี้ก็สวยอยู่นะ สวยขยี้ใจ พอได้ชมพอได้ดมพอได้เบิ่งนะพี่น้องเนาะ
嗯，秃头看起来很可怕。
应该是大背光哦。
不用拍人啊，就录风景就好了。
กาแฟเรื่องโอ้ยนี่อันเนี้ยนะที่พวกเขาอยากมาน้ำยายเนาะ สวยก็ดอยายอีคือบ่มา ยายบ่เงินเอ้ยเจ้าเบิ่ง
เราซื้อไว้แล้ว
เจ้าไปเบิ่งแต่โคมผู้ข่อยมาเบิ่งพุ่นเสียดฟ้าอยู่พุ่น เจ้าเบิ่งโคมร้อยเองแดงผู้ข่อยเบิ่งเสียดฟ้าเด้อยายบ่เงินเอ้ย โอ้ยเสียงข้างล่างเห็นงามข้างล่างยาย
Beautiful season 是个宝地。
오히려 나는 엄청 듣기로 좀 그랬으니까.
สวัสดีจ้าพี่น้องสวนดอกไม้งามงามพี่น้องจ้าเอาวิวนำเนาะเอาวิวข้างนอกนำเนาะเอาวิวทางเทิงนำ สวนบูนค่ะเพชรบูรณ์ค่ะ พบเธอที่เพชรบูรณ์ เพชรบูรณ์ เอ้ย ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆเอามันหลายสีตัวนี้คนละโซนคนละสีตัวนี้ เดี๋ยวมาโซนนี้ก่อนค่อยจะลงนะ สิลงไปอยู่ว่าถ้าลงไปอยู่ค่อยก็สิปีนขึ้นมาอีกยากนะบัดลงมันลงง่ายแล้วปีนน่ะมันขึ้นยากแล้ว วันนี้สิปีนขึ้นเด้บาดนี่ เออสิปีนขึ้นเด้บาดนี่ งามพี่น้อง เอา แม่เด้อ ศาลาสะอาดสะอ้านพี่น้อง ศาลาพักก็สะอาดสะอ้านค่ะ ไปแล้วผู้คน เก็บวิวสวยๆมาฝากค่ะเขาค้อตำหนักเขาค้อ ถ้าตำหนักเขาค้อแต่ยังไม่บานเท่าไหร่เนาะถ้าบานจะเป็นกระจุ้งกระติ้งกระดุงกระติ้งก็มีสีขาวเมื่อกี้เห็นสีขาวอยู่ เชียงคานเชียงคาน ที่พักอันนั้นพญานาคนะคะพญานาคพญานาค วิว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 ตอนนี้6:40แล้วประมาณ40แล้วถ้า7 โมงตะวันตะวันวันนี้วันนอนเดี๋ยววันนึงตะวันจะขึ้นอันนี้ก็คลุมเครืออีกแล้ว คลุมเครืออีกแล้วค่ะ เอองามเด้ เออก็อี เฮ้ยเจ้าอันนะ เสียงน้ำตกธรรมชาติค่ะ อันนี้พญานาคกับพระพุทธรูปค่ะ แต่ว่าทำยังไงได้ล่ะคะ มันเต็มแล้วความจำมันเต็มแล้ว ความจำมันเต็มแล้ว มันเต็มแล้ว มันเต็มแล้ว เต็มแล้ว เต็มแล้ว เต็มแล้วสิเอาจังใดแนวเต็ม อ่ะ เห็นแตะหอนก็เห็นแตะลังคนนี่ละไว้ไว้ไว้นี่ละ
หนึ่งสองสาม มันสิจังสิได้งามดอกไม้มันสิงาม เขาเจ้า ไปไกลมันจะเป็นดอกไม้ หนึ่งสองสาม เนี่ยมาเอานี่นี่อยู่แบบนี้
เลือดเรียนเสียงไทยว่าซั่นท้องไร่สีนี่งาม สวย สวยขยี้ใจ สวยอีหลี เออมันเป็นสีแปลกๆสีมันจะเหลือง อันนี้มันมีผสมน้ำสมอมเหลือง โอ้งามพี่น้องงาม เอามาฝากงามๆ บานเต็มที่เลยพี่น้อง บานเต็มที่เลยจ้า บานเต็มที่บานสะพรั่งเต็มต้นเต็ม สวยปะคะสวยปะคะ บานเต็มที่แล้วค่ะ ออกดอกพี่น้อง
เป็นข้าวมันไก่มา
ออกดอก
ไม่ใช่ข้าวมันไก่
ออกดอกออกดอก